สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บถั่วฝักยาวนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้นะคะ เมย์ปลูกไว้ประมาณ2ร่องถึง3ร่องนะคะ ที่สวนนะคะ นี่นะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะปลอดสารนะคะ เป็นถั่วฝักยาวที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ญาติเอามาให้นะคะ เป็นรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาวสวยๆยาวๆเลยค่ะ ปลอดสารด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์ไม่ได้ใช้น้ำยากำจัดเพลี้ยนะคะ วิธีการกำจัดเพลี้ยของเมย์นะคะ เมย์ก็จะใช้วิธีนะคะ มือนะคะลูดเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเจอเพลี้ยที่ ตามต้นนะคะ แล้วก็ตามลูกของถั่วนะคะ เพราะว่าเราปลูกในจำนวนที่น้อยนะคะ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ นี่นะคะ เก็บเลยนะคะ แม่จะเป็นคนเก็บนะคะ เมย์ก็จะช่วยเก็บด้วยนะคะ ตามหลังนะคะ นี่นะคะ ขนาดฝักของเขานะคะ ยาวนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้นะคะ ที่สวนของเรานะคะ ก็จะมีปุ๋ยสูตร15นะคะ สูตรเสมอนะคะ เมย์ก็จะเอามาโรยนะคะ ให้ปุ๋ยเขาก่อนที่เขาจะติดฝักนะคะ ประมาณ1อาทิตย์นะคะ นี่นะคะ ส่วนปุ๋ยทางใบนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นM100นะคะ ผสมน้ำแล้วก็พ่นนะคะ ปุ๋ยทางใบเพื่อจะเป็นการเร่งดอกเร่งผลนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปปลูกไว้นะคะ ข้างบ้านข้างสวนนะคะ เพราะว่าดูแลไม่ยากเลยนะคะ เมย์ปลูกไว้เมย์ก็ มารดน้ำนะคะ บางวันก็ไม่ได้มานะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้กินนะคะ ที่เหลือแล้วก็จะแบ่งขายนะคะ แบ่งให้ญาตินะคะ สำหรับใครนะคะยังไม่ชมนะคะ วิธีการปลูกนะคะว่าปลูกยังไงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะคะ เมย์ทำคลิปการปลูกถั่วฝักยาวไว้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ ที่เมย์ได้ทำการปลูกไว้ข้างๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ ปลูกข้างๆกับถั่วเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบทาน ถั่วนะคะ แล้วก็ ทานมะเขือเทศนะคะ ทานมะเขือเปราะด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเรากินกับ ส้มตำนะคะ หรือว่าจะเป็นกินกับน้ำจิ้มน้ำพริกนะคะ แล้วก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือมะเขือนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ เมย์ก็เลยปลูกกินเองเลยนะคะ แล้วก็ได้กินผักที่ปลอดสารนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เย็นๆชุ่มฉ่ำเลย ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ หรือว่าจะเป็นฝักที่เมย์ ต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เมย์ก็จะเลือก ฝักที่เขาสมบูรณ์นะคะ ยาวนะคะ เพื่อจะเก็บไว้ ต่อเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ปลูกปีหน้านะคะ นี่นะคะ เอาแบบยาวๆสวยๆนะคะ เมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ น่าจะยาวกว่าศอกนะคะ เพราะว่ามันยาวมากๆเลยนะคะ ส่วนการปลูกของที่สวนเรานะคะ เมย์ก็จะปลูกเป็นร่องกลางระหว่างร่องมะพร้าวนะคะ พอดีว่าที่สวนเมย์ปลูกมะพร้าวนะคะ เมย์ก็เลยขอพ่อแก1ล็อกนะคะ เพื่อเป็นการปลูก ผักไว้กินเองนะคะ ข้างบนก็จะเป็นถั่วลิสงแล้วก็เป็นข้าวโพดนะคะ ส่วนนี้เมย์ก็จะเหลือไว้ปลูกเป็นผัก ไว้เรากินในครัวเรือนนะคะ อันนี้เมย์ก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เก็บไว้เอาเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกรุ่นต่อไปนะคะ นี่นะคะ สวยเลยนะคะ ส่วนมะพร้าวนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นปุ๋ยสูตรเดียวกันเลยนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร 15-15 นะคะ เมย์ทำคลิปไว้นะคะ ว่าปลูกมะพร้าวยังไงนะคะ ให้โตเร็วแข็งแรงนะคะ หรือว่าจะเป็น เชื้อราเชื้อโรคนะคะ โรคใบไหม้ใบจุดในมะพร้าวเมย์ก็ทำคลิปไว้นะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากชมนะคะว่าการมีปัญหานะคะของมะพร้าวนะคะ ใบไหม้นะคะ เกิดจากอะไรนะคะ แล้วก็มียาตัวไหนนะคะ เมย์ก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆย้อนกลับแล้วก็ไล่กลับไปดูในช่องเมย์ได้นะคะ ส่วนนี้แม่ก็จะเอามาจุ่มน้ำนะคะ ล้างน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะเป็นการทำให้ ถั่วของเรานะคะ สดชื่นนะคะ แล้วเราก็จะไปมัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ